สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนตุลาคมนี้ กับผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับ ที่จะมาทำนายดวงการงานของท่านว่าดวงการงานของท่านในเดือนตุลาคมนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เรามาดูกันนะครับว่าดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีเมษตลอดเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาที่อักษรรูนกันเลยครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าเคนาสขึ้นมานะครับราศีเมษผมทายว่าท่านได้เกิดในราศีเมษตลอดเดือนตุลาคมนี้ผมทายว่าดวงการงานเรานะครับ <coughs> ก็จะมีความรุ่งเรืองเกิดขึ้นเพราะเคนาสเนี่ยเป็นรูนที่แปลว่าการเปิดการมีความแบบโอเพนเกิดขึ้นนะครับผมก็ทายว่าจะมีความเปิดกว้างจะมีความรู้สึกที่การทำงานเนี่ยจะมีความสดชื่นสดสดชื่นสดใสเกิดขึ้นในเรื่องการทำงานนะครับ open มันเป็นรูนที่แปลว่าการ open การเปิดอะผมก็ทายว่าอาจจะมีโอกาสดีๆจากเพื่อนร่วมงานจะมีโอกาสที่ดีๆครับจากคนรอบข้างเนี่ยคอยเปิดโอกาสให้ตัวเราเนี่ยได้ทำงานที่ถูกใจเกิดขึ้นด้วยผมทายเลยว่าในเดือนนี้เนี่ยเป็นดวงเดือนหนึ่งครับที่ถือว่างานดีการทำงานเนี่ยก็จะมีความราบรื่นมีความสมหวังเกิดขึ้นครับในเรื่องของการทำงานหลายๆอย่างบอกเลยว่าดวงการงาน ดีสุดๆครับในเดือนนี้ครับ หากท่านต้องการทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งและโทรออกครับ เราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ